หวัดดีครับเพื่อนๆวันนี้วันหยุดสบายผมมาอีกแล้ว วันนี้พอดีนะครับมีคอมเมนต์จากมิตรสหายท่านหนึ่งนะครับคืออยากจะให้ล้างทำความสะอาดเจ้า M4 ปืนอัดแก๊สจากค่าย WE ให้รับชมหน่อยนะครับพอดีผมก็ได้แปะ ลิงก์คลิปวิดีโอเก่าที่เคยทำให้เพื่อนได้รับชมไปแล้วนะครับแต่ทีนี้วันนี้เนี่ยพอดีได้ทดสอบเจ้าปืนตัวนี้นะครับ แล้วก็ได้ยิงเล่นมันนะครับแล้วก็จะเก็บก็เลยต้องทำความสะอาด ดูฉีดซิลิโคนอะไรเงี้ยก็เลยจะมาทำคลิปทำความสะอาดล้างแบบละเอียดให้มิตรสหายได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งเผื่อเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆท่านอื่นด้วยนะครับถ้าเกิดอยากจะทำอะไรแบบนี้เนาะโอเคเรามาเริ่มกันเลย ปืนเล่นเสร็จก็ควรจะล้างทำความสะอาดก่อนเก็บนะครับ ก็เริ่มจากเดี๋ยวเราต้อง take down ปืนออกมาก่อนนะครับก็คือแยกออกมาเลยนะครับล่างบนนะยกออกมาเลย2อันนะครับก็ได้2อันเดี๋ยวเราทำทีละอันนะครับเราทำข้างบนก่อนนะครับเอานี้เก็บไว้ก่อนนะอันล่าง ถอดชุดโบออกมานะครับด้วยการดึงนี่ฟึบ ของ WE นะครับต้องดึง โบมาก่อนนะครับแล้วก็เอานี้ลงอย่างนี้นะเพราะมันจะมีแง่งอย่างนี้นะครับ โอเค แล้วเราก็ ล้างทำความสะอาดนะครับหาอย่างนี้มานะครับจะได้ไม่เลอะเทอะนะครับ ก็อันดับแรกนะครับเราล้างโบก่อนนะครับก็ผมจะล้างด้วยรอนสันนะครับอย่างปกติที่เคยทำนะ เนี่ยราดไปเลย นะครับแล้วก็เอาแปรงนะครับปัดปัด ไปก่อนนะครับ ดูภายในนะครับว่ามันมี เศษกระสุนเศษฝุ่นอะไรหรือเปล่านะครับเพราะบางทีมันมีเศษกระสุนที่แบบเสียดสีกันนะแล้วมันเป็นเศษเศษขุยๆเข้าไปนะครับ ก็ เนี่ยเวลาแบบผมถอดให้เพื่อนๆดูผมก็จะมาล้างอย่างเงี้ยแหละครับเนี่ย ก็มา ล้างทำความสะอาดเช็คดูพวกเศษฝุ่นต่างๆนะครับหา cotton bud เช็ดออกนะครับมันมีเศษฝุ่น มันจะทำให้แบบทำงานไม่สมบูรณ์นะครับ เวลามันวิ่งอยู่ใน ไอ้ ปืนนะครับ อีกอย่างผมเป็นคนแบบ ยิงเล่นนะแล้วก็เก็บไม่ได้แบบสายลงสนามก็ นานๆทำทีพอยิงเสร็จผมก็จะทำทุกครั้งนะครับ เพื่อให้มันแบบ ใช้งานได้ดีใน ต่อไปนั่นเองนะครับ ก็พยายามเช็ดพวกเศษเนี่ยเห็นไหมครับมันจะเป็นขี้ดำๆอ่ะเพราะเวลาเรายิงอ่ะแก๊ส มัน จะไปเกาะอ่ะ แล้วก็ไปพวกฝุ่นอะไรที่มันอยู่ในตัวปืนนะมันก็จะเกาะทำให้เกิดเศษขี้ดำๆแล้วก็เช็ดทำความสะอาดให้หมดนะครับ โอเคแล้วก็ ดูจนว่าคิดว่ามันสะอาดที่สุดแล้วนะครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เนาะ โอเคสำหรับเจ้าโบทตัวนี้นะครับก็ทำ ดูให้สะอาดที่สุดนะครับแล้วก็ต่อไปก็เป็นคันล้างนะครับคันล้างก็ต้องเช็ดทำความสะอาดนะครับ มันมีขี้อะไรเช่นเดียวกันนะครับนี่ โอเคแล้วก็ดูว่ามันสะอาดที่สุดนะครับไม่มีฝุ่นไม่มีอะไรเนาะไม่มีเศษกระสุนเศษอะไรติดนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้า2ตัวนี้นะครับต่อไปก็ ท่อในนะครับท่อในก็ต้องล้างมันนะครับทำความสะอาดแต่เราต้องมีอุปกรณ์นะครับก็คือนี่ แส้นั่นเองนะครับแส้ทำความสะอาดตัวนี้ก็มันจะแถมมากับปืนนะครับ ปืนของจีน แล้วก็ปืนไต้หวันบางรุ่นแล้วก็มารุอิของญี่ปุ่นนะครับแต่ของไต้หวันส่วนใหญ่แม่งไม่มีนะครับอันนี้ผมมีอยู่แล้วนะครับก็เลย มีใช้นะครับก็เราตัดเนี่ยกระดาษทิชชู่นะครับ นิ่มๆตัดเป็นอย่างนี้นะแล้วก็พันอย่างที่ผมขับมันเหมือนปืนสั้นนะครับทำเหมือนปืนสั้นเลยนะ พันอย่างนี้นะครับแล้วก็ เอาลอนสันนะครับนี่ มันยาวหน่อยครับสเกลมันยาวหน่อย อันดับแรกแยงมาก่อนนะครับ นี่ครับ ก็จะดำๆหน่อย แล้วเราก็เอาอีกแผ่นนะครับ แล้วก็ผมก็ใช้ลอนสันนี่นะครับ ใช้ได้นะครับลอนสันล้างดีด้วยสะอาดดีด้วย เนี่ย ล้างมาครับ แล้วก็เอาออกด้านนั้นนะครับนี่ โอเค เนี่ยมันจะดำๆหน่อยนะครับปึ้ง เนี่ยแล้วก็เอากระดาษ แห้งอีกทีนะครับเช็ด นี่ครับ เช็ดจนดูมันไม่ดำนะครับก็เรียบร้อยนะโอเคแล้วเราก็ส่องดูนะครับว่า มัน วิ้งไหมนะครับเนี่ยเราส่องดูอย่างเงี้ยกับแสงไฟก็ได้นะเราส่องดูตรงนี้กับแสงไฟนะครับดูว่ามันวิ้งไหมครับถ้าวิ้งก็ใช้ได้นะครับมันจะเห็นนะครับเงาๆแล้วก็ ตรงนี้ก็ต้องเช็ดทำความสะอาดนะครับในรังเพลิงมันใน บริเวณนี้นะครับก็ใช้เช็ดทำความสะอาดแล้วก็แปรง ปัดไอ้พวก ขี้เนี่ยขี้กระสุนเต็มเลยเห็นไหมครับเศษกระสุน ไอ้พวกไอ้จุดเล็กๆเราก็ใช้คัตเติ้ลบัดนะครับ ตรงนี้จะมียางครอบใช่ไหมเนี่ยเศษกระสุนเนี่ยครับ เนี่ยครับเพื่อนถ้าเกิดเพื่อนล้างจะเห็นเลยเศษกระสุน เนี่ย พวกที่มันเป็นเศษซิลิโคนแก๊สอะไรเงี้ยเราก็เช็ดไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยฉีด ของใหม่เข้าไปตอนเก็บนะครับเนี่ยเช็ดให้เรียบร้อยนะครับเนี่ย ปืนมันจะได้อยู่กับเรานานๆเนาะ แล้วเราก็ดูจนว่ามันสะอาดที่สุดแล้วนะครับ ไม่มีเศษฝุ่นเศษอะไรแล้วก็โอเคนะ หลังจากนั้นเราก็ ทำตัวล่างนะครับ ตัวชุด lower นะครับ ชุด lower ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มีชุด ยิงมานะครับ ก็ปัดฝุ่นนะครับ ปัดเศษพวก ไอเศษกระสุนขาวๆอ่ะมันจะเห็นนะครับ ขี้ต่างๆนะครับ ใช้ cotton bud ก็ได้นะครับ เล็กๆเนี่ยปัดออกมาไหมครับเนี่ย เห็นไหม ถ้าเกิดอย่างคนสายเก็บยิงเล่นเล็กๆน้อยๆอยู่ที่บ้านนะอย่างผมเนี่ยนะถ้าเกิดดูแลรักษาอย่างนี้นะก็อยู่กับเราไปนานนะครับตัวนี้8 ปีแล้วนะ อยู่กับผมมานะครับ เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับแล้วเราก็ดูจนสะอาดที่สุดนะครับก็เรียบร้อยนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆต้องน่าจะดูครับก็คือ buffer กับสปริง buffer ในนี้นะครับก็คือถอดเอาออกมานะครับโดยการกดตัวนี้นะครับ โอเคแล้วดึงออกมานะครับ ดูว่ามันยังไงนะเพราะว่ามันก็โดนซิลิโคนโดนอะไรไหมมันก็สกปรกนะก็เช็ดทำความสะอาดนะครับตัว2ตัวนี้นะครับ นี่ มันไม่ได้อะไรมากก็เช็ดทำความสะอาดก็พอนะครับ โอเคแล้วก็สปริงนะครับ โอเคแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ magazine นะครับก็ดูความสะอาดนะครับดูฝุ่นเฟิร์นอะไรต่างๆนานาเช่นเดียวกันเนี่ยเห็นไหมครับเศษกระสุนไอ้ขี้ดำๆต่างๆที่มันตีวาล์วตีแก๊สออกมานะครับโอเคหลังจากนั้นเรียบร้อยก็เตรียมประกอบนะครับก่อนประกอบเราก็ทำการฉีดซิลิโคนเข้าไปในนี้ก่อนนะครับนี่ ไอ้พวกไอ้เนี่ยมันจะได้ลื่นนะครับฉีดเข้าไป แล้วก็ใส่ buffer ไปก่อนนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ มันจะได้ลื่นๆตอนทำงานนะครับนี่ โอเคแล้วก็เอาไอ้ทางกลมๆนี้นะลงนะมันจะ แต่เดี๋ยวมันก็วิ่งไปมาครับเราใส่ไปก่อนนะครับอย่างนี้ให้เป็นอย่างนี้นะครับเรียบร้อย โอเค หลังจากนั้นฉีดชุดยิงนะครับฉีดตรงนี้นะครับนี่เข้าไปข้างในนะครับปึ๊บ ฉีดพวกนี้วัสดุพวกนี้ครับมันจะได้ไปเคลือบนะทำให้วัสดุโลหะไม่แห้งนะครับไม่กรอบแตกง่ายนะครับเป็นการเคลือบมันไว้นะทำให้มันเกิดเหมือนกับความชื้นไม่มันผมไม่แน่ใจจะเรียกอะไรนะแต่คือมันจะทำให้ไม่กรอบแตกนั่นเองนะครับโอเคต่อไปก็ เป็นชุดบนนะครับชุดบนแล้วก็ฉีดโบนะครับนี่ฉีดที่โบฉีดเข้าไปในนี้นะครับฟึบ ฉีดนี่นะครับฟึบฉีดในนี้นะครับ ดึงออกมาดูนะครับปุ๊บแล้วก็ฉีดเนี่ยซีไอโอลิงตรงนี้นะครับ โอเค ไอตัวนี้ผมหลวมๆแล้วนะครับมันเป็นเก่าแล้วนะครับ มันถึงระวังต้องระวังหลุดหายแต่มันอยู่ในนี้มันจะบังคับในนี้เองไม่เป็นไรนะครับ โอเคแล้วก็ ฉีดนี่ครับ ในบริเวณในนี้นะครับ รักษาวัสดุมันนั่นเองฉีดยางฮอปได้นะครับเพราะว่าผมเก็บ ไม่ค่อยได้ยิงบ่อยนะตอนนี้ก็เก็บละให้มันจะได้ไม่แห้งกรอบนะครับฉีดเข้าไปโอเคแล้วก็ประกอบ ใส่อันนี้ไปก่อนนะครับกันล้าง มีร่องใส่ไปปึ้งแล้วก็ใส่นี่นะครับโบ โอเคฉีดในนี้นะครับนี่ ก็คือฉีดให้หมดนั่นเองเพื่อรักษามันไว้นะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วก็ประกอบมันนะครับ ประกอบเรียบร้อยนะครับแล้วก็ภายนอกนะครับก็ดูภายนอก จัดทรงจัดอะไรมานะครับแล้วก็ปัดฝุ่นปัดอะไรด้วยนะครับที่มัน มีนะครับ ตรวจสอบให้เรียบร้อยนะครับฝุ่นตามที่ต่างๆเนาะโอเคเช็ดให้ดีนะครับ โอเคทั้งแมกกาซีนด้วยทำความสะอาดให้ดีเรียบร้อยนะครับก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับการทำความสะอาดเจ้าปืนยาวอัดแก๊ส M4A1 จากค่าย WE นะครับแล้วก็ใช้ได้หมดทุกแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นปืนอัดแก๊สของอะไรก็ตามนะครับแบบนี้เป็นแนวทางได้เลยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เล็กน้อยก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับผิดพลาดไปอะไรก็ต้องขออภัยนี้ด้วยขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม สวัสดีครับ